สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่อง N Game ทุกคนด้วยนะครับ เราอยู่ในเกม Dream League Soccer 2025 นะครับ วันนี้จะมารีวิวนิดนึง ก็คือผมเล่นจบไปละหนึ่งฤดูกาลถ้วนนะครับ ก็คือยังไม่รวม All Star นะ แต่ในลีกเนี่ยบอลถ้วยอะไรทุกอย่างจบหมดแล้วนะครับ ก็จะมารีวิวในส่วนของ gameplay นะถือว่าโอเคขึ้นกว่าเดิมนิดนึงแต่ไม่มาก แต่บรรยากาศในเกมแบบพวกการเดินออกจากอุโมงค์จบเกม Man of the Match เดินไปสัมภาษณ์นี้ถือว่าโอเคแปลกหูแปลกตาไป ถ้าดีใจก็ มีเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ในส่วนของสนาม พวกเขาเรียกว่าอะไรอะ สภาพสนามอะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะสนามหิมะ ถือว่าทำได้ดี ไม่เป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับ มันจะเป็นเหมือนแบบหิมะตกอะแล้วก็แบบเป็นลมสะบัดไปสะบัดมา แล้วก็ถ้าเตะตอนกลางคืน จะเห็นเงา ในสนามด้วยเงาเราที่มันจะเป็นแบบโดนกระทบไปแล้วมันจะเป็นแฉกออกมาจากตรงพื้นนะครับ เป็นเงาออกมา ถือว่าทำรายละเอียดทำได้ดีนะ นี่ขนาดผมแบบปรับเป็นแบบ medium นะ ไม่ได้ปรับแบบ เป็น high นะครับ ยังดูโอเคเลยนะครับ แล้วก็ เพลงทำได้ดี เพลงบางเพลงเพราะมากอันนี้ชอบอ่ะเดี๋ยวเรามาดู ผลงานที่ผ่านมานะครับหนึ่งฤดูกาลที่ผมเล่นไป อันนี้ในลีกนะ ทั้งหมดเลย เสีย ลูกเดียว ที่แรกกะแบบไม่เสียเลยมาเสียนัดสุดท้ายเจอลาซิโอ เจอยิงแล้วมันไปชนเสาแล้วโดนซ้ำ ก็ประมาณนี้นะมาดูกัน top score ก็เป็นของบิลเบานะครับแม่นัดสุดท้ายเราไม่ได้เอาผมไม่ได้เอาฮาลันลง แล้วก็ top assist เป็นของซอนแล้วคราวนี้มาดูในส่วนของไดมอนด์คัพนะครับก็ประมาณนี้ เจอกับมิลาน ชนะไป 4-1 top score ก็จะเป็น ฮาลันเหมือนเดิมนะ รองลงมาก็จะเป็นบุโยซาก้านะครับ แล้วก็ top assist ก็จะเป็นของเอซีมิลานลอตตันชีกันอะไรประมาณนี้ โอเค มาดูในส่วนของ Global Challenge Cup กัน แล้วลิงบอลฮาแลนด์ครับ กดไป 14 ประตูนะ ซอน 6 แล้วก็ top assist ของ รายการนี้ก็จะเป็นของอะไรเนี่ย ชื่อมาทรอนนะครับ ของแอตเลติกบิลเบารองลงมาก็จะเป็นของบูโน่เฟอร์นันเดส มาเรามาดูสภาพทีมกัน ทีมตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะครับ ผมเล่นไปหนึ่งฤดูกาลก็ซื้อได้ประมาณ 5 ตัวได้มั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ไม่รวมไอ้ที่แบบโค้ชที่มันได้มาด้วยนะอะไรประมาณนี้แหละ ก็ เพิ่มขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับ อย่างบูโน่ก็90แหละตอนนี้นะครับ แล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของบอลเบเด้ ซอน ประมาณนี้ แล้วก็มีบุกโยซาก้าอีกคนหนึ่ง ที่แบบเป็นแบบ breakthrough นะครับขึ้นมา คือค่า overall เพิ่มนั่นเองครับ แล้วก็ในส่วนของสนาม ทุกคนอาจจะเห็น ที่ว่าเขาเอาสนามที่มันไม่ใช่แบบสนามแบบที่เราใช้กันอะ มาลงใช่ไหมนี่มันอยู่ตรงนี้ นี่ครับ เข้ามาที่ stadium ประมาณนี้ ทุกคนเห็นคำว่า Legendary ป่ะ ตรงคำว่า Custom แล้วถัดมาเป็น Legendary นะกดเข้าไปดูครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้ แม่งโคตรสวยอ่ะสงสัยน่าจะเป็นในส่วนของเติมอ่ะ ดูแล้วอ่ะน่าจะเติมเงินอ่ะ โอ้โหก็คือ อันนี้คือแบบความจุสนามเพิ่มแบบ100,000อ่ะ Champion Arena นะครับ แล้วก็โบนัสแม่งเพิ่มเป็น 62 มีอยู่ 3 อันได้ อันนี้จะเป็นในส่วนของ Estadio Universal โหแม่งสวยจริง ใช้เพชร1,200แต่มันกดเข้าไปดูไม่ได้ว่ะ แล้วก็อันที่สามนะครับ เป็นสุดCentury Park อันนี้ก็สวย อันนี้ผมชอบ อันนี้900น่าจะเป็นเงินอ่ะ ต้องเติมนะครับ แต่อันนี้ก็น้อยกว่าอันแรกนิดนึงไอ้แชมเปี้ยนอ่ะ ส่วนหลังคาผมเข้าไปดูแล้วไม่เปลี่ยน แล้วก็จะมีในส่วนของลายรองเท้า ลายรองเท้าที่ รู้สึกว่า มีเพิ่มเข้ามา เดี๋ยวยกตัวอย่างก่อนนะ เอาเป็นใครดีล่ะ เดี๋ยวนะ ขอสักคนก่อนดิ เอาเป็น โดมินิกโซโบสไลนะครับ ลายรองเท้าที่เพิ่มเข้ามารู้สึกว่าจะเป็น อันนี้ สีนี้ สีนี้ อันนี้น่าจะเป็นแบบเดิมนะ อันนี้ก็ภาคที่แล้วมีอยู่ ประมาณนี้แหละ ว่าแล้วก็เปลี่ยนให้โดมินิกโซโบสไลก็หน่อย ใส่สีแดงดีไหมวะ work ไม่ work แดงต้องเป็นแดงแบบนี้ ค่อยเท่ไป ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี บางคนถามเข้ามาว่าพี่ครับ ไม่ใช่พี่เขาบอกเขาเหมือนชาวเป็นเกมแหละเขาถามว่ามีใครเป็นบ้างที่แบบ เข้าเกมไม่ได้หรือเข้าแล้วแบบเด้งออกเลยอะไรอย่างนี้ คือ ในความรู้สึกผมนะ Dream League ภาคเนี้ย detail มันเยอะในระดับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสนามเอยอะไรเอยนะครับ บางทีแบบทุกคนแบบก่อนจะเข้าเกมเข้ามาใช่ป่ะแบบก่อนจะลงเตะภาพมันจะเป็นแบบ bird eye view ลงมาแบบโหสวยมากอะไรแบบนี้มันเปลี่ยนไปกว่าภาค 2024 ไง ซึ่งบางทีอาจจะต้องปรับในส่วนของ frame rate หรือกราฟิกลงอะไรประมาณนี้ครับ ลองดูแล้วกันเนาะอันนี้ เท่าที่ผมคาดเดาดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดใครลองทำแล้วเล่นได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์กันมาด้วยแล้วกันนะจ๊ะ แล้วก็ในส่วนของ Highlander นะครับ ก็อันนี้ก็เดินทางมาถึงตรงนี้แล้ว 4,000 5,000 ก็จะเป็น Common Boot นะ แล้วก็กว่าจะได้ ตัว Legend โอ้โห นี่ที่ผมคิดไปเลยนะที่ผมอยากได้ตอนนี้นะเกเบรียลบาติสตูต้าครับ นี่เลยชอบมาก สุดๆ ถ้ามีโยชีน่าด้วยนะไม่ใช่นะวีว่ากันโชนะมันในการ์ตูนแล้ว <laughs> มาดูตลาดซื้อขายนักเตะสิดาร์วินนูเนสนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นวิลเลียมซาลิบาเนี่ยถ้าเกิดผมมีตังค์พอแล้วโผล่ขึ้นมาผมซื้อเลยซาลิบาซื้อมาเก็บ ไม่ซื้อมาย่อยผมจะซื้อมาเก็บผมต้องการเซนเตอร์อีกคนหนึ่ง โอเค แล้วถัดไปของเราก็เจอกับออสตานะครับวันนี้ก็ไม่มีแมตช์นะแค่มารีวิวให้ดูว่าเล่นจบหนึ่งฤดูกาลความรู้สึกเป็นยังไงแค่นั้นนะลิ้นพันกันไปหมดแล้วตอนนี้ทุกคนเล่นจนตาลายอ่ะวันนี้กว่าจะจบนะครับ ก็ตั้งแต่คลิปแรกที่ทุกคนเห็นอ่ะ ที่ว่าอัปเดตแล้วผมก็ค่อยๆเล่นวันนี้ก็เล่นเกือบทั้งวันนะครับเล่นจนจบเลยขาดแค่ออสตากับทีมชาติแค่นั้นเองที่ ยังไม่ได้เล่นให้จบนะครับก็มารีวิวซะก่อนที่เหลือก็ให้ทุกคนไปลองเล่นกันเองนะครับว่า มันจะถูกอกถูกใจสำหรับแฟนดรีมลีกหรือเปล่านะครับผมว่า น่าจะถูกใจไม่มากก็น้อย สำหรับภาคนี้ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศในเกมหรือ detail ต่างๆนานาที่มันปรับเปลี่ยนขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องสีนะภาคเราก็จะเป็นสีฟ้าๆหน่อยภาคนี้มันจะมาเป็นแบบสี ออกแบบโทนร้อนแดงส้มเหลืองอะไรประมาณนี้ก็ทำออกมาให้มันแบบดูแบบฉูดฉาดขึ้นอะไรขึ้นแต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคครับ ถ้าเต็ม10ก็ 8.5 แล้วกัน ประมาณนี้เพราะว่า gameplay ก็ บางทีจังหวะ tackle หรืออะไรเงี้ยก็ ยังเป็นปัญหาอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ก็น้อยลง ก็ในส่วนของ AI บอทอะพวกบอทที่เราเล่นอะจะเจอกับบอทเนี่ย ภาค 2025 เนี่ยความรู้สึกที่มันชัดเจนที่สุดเลยนะ บอทอะเวลามันแก้ pressing อะมันจะแก้จังหวะเดียวเว้ยมันจะชอบส่งแบบจังหวะเดียวเลยอันนี้ที่มันเห็นแบบเปลี่ยนไปเลยนะแล้วก็ยิงไกล จังหวะเข้าทำสวยๆก็จะมีแบบเป็น ทุกคนน่าจะเห็นนะที่มันจะเป็นไฮไลท์ที่มันจะตัดภาพมาจากข้างบนแล้วแบบนี้มาแล้วก็จะเป็นแบบคนยิงบอกว่าใครตื้อๆแล้วก็จะเป็น ระยะเท่าไหร่แล้วก็ความเร็วของลูกบอลที่เข้าประตูประมาณเท่าไหร่อันนี้ถือว่าทำได้ดีนะอันนี้ชอบมากแต่พอไปบันทึกไฮไลท์ไม่เห็น <laughs> ต้องแคปหน้าจอไว้แต่ถือว่าทำได้ดี ถือว่าสุดยอดใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ก็ที่มันเปลี่ยนไปนะครับโอเคเดี๋ยวไปว่ากันครับว่าคลิปต่อไปเราจะเจอกับทีมอะไร ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Dream League Soccer 2025 นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าหรือผู้ติดตามใหม่นะครับยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับทุกคน See ya รักนะจุ๊บจุ๊บมุ๊บ